บ่ฮู้อีหลีติ
กลุ่มรวมใจไทยอุบล เครือข่ายภาคประชาชนสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมรวมใจไทยอุบลเยี่ยมยามถามข่าว วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ที่ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยวิทยาลัยหมอลำ และเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง บ้านทุ่งเพียง ตำบลสว่าง อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในกิจกรรมรวมใจไทยอุบลเยี่ยมยามถามข่าว โดยมีดรไขนภาสุทธิอาคาร ประธานกลุ่มรวมใจไทยอุบล และโครงการเยี่ยมยามถามข่าว เครือข่ายภาคประชาชน สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมพร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมตีโป่งเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดกิจกรรม และชมศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาไทยวิทยาลัยหมอลำ และเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง พร้อมทั้งร่วมฟ้อนรำกับเครือข่ายหมอลำในจังหวัดอุบลราชธานีทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้สำหรับกิจกรรมเยี่ยมยามถามข่าวเป็นการดำเนินงานตามโครงการประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างสรรค์สังคม จังหวัดอุบลราชธานีของกลุ่มรวมใจไทยอุบล จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นเครือข่ายของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ด้วยการลงพื้นที่รูปแบบ on ground โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่าย และเพิ่มประสิทธิภาพงานประชาสัมพันธ์เชิงรุก ให้เข้าถึงระดับพื้นที่หมู่บ้านและชุมชน รวมทั้งเปิดเวทีให้ชุมชนได้มีช่องทางในการนำเสนอผลงาน ความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นและชุมชน ให้เป็นที่รับทราบอย่างกว้างขวาง รวมใจไทยอุบลเยี่ยมยามถามข่าวในวันนี้มีกิจกรรมที่หลากหลายประกอบด้วย การแสดงแห่กลองยาว การแสดงฝนหลวง การยกโครงโรงเรือนมักแปด และการเสวนาโสเหล่ไทยบ้าน คือประเด็นอุบลราชธานีเมืองหลวงแห่งหมอลำ ซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่เวทีโลก เกษตรนวัตกรรมใหม่ปลอดภัยต่อชีวิตเป็นมิตรสิ่งแวดล้อม และแรงบันดาลใจสู่การเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงเพื่อปลดหนี้โดยทำการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Fanpage และ YouTube ของสวท.อุบลราชธานี เพื่อเป็นช่องทางขยายผลการจัดกิจกรรมให้ประชาชนได้รับทราบอย่างกว้างขวางต่อไป สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากเครือข่ายหมอลำจาก ยี่สิบห้า อำเภอ และเครือข่ายเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง ในพื้นที่จำนวน สองร้อย คนเข้าร่วมงาน
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้ไปเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการสวทอุบลเยี่ยมยามถามข่าว ตอนภูมิปัญญา ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญา
มื้ออื่นจะเปิดอีก
วิทยาลัยหมอลำเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงค่ะ
นะครับ ตามตำนานนะครับการเฮ็ดหมอลำนี่ล่ะบ้านเฮานะครับรายการ
ซึ่ง เป็นที่ของดรสมชายฐานเจริญ
อีสานสตอรี่
ท่านได้เอาศิลปินและก็การเกษตรนี้มาทำรวมกัน
นะครับ เว้าเรื่องเล่าวอีสานบ้านเฮาครับพ่อ
แล้วประสบความสำเร็จสูงมากค่ะสามารถที่จะทำ
ว่ามีอหย่างแหน่แห่เชียร์หมอลำเฮ็ดพิน เรื่องเล่าของเฮ็ดผ่าไปเบิด
ผลผลิตข้าวได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่
ทีมงานลงไปถ่ายทำเบิดออกอากาศหลังข่าวก็คือสามโมงเช้าฮอดสี่โมงเช้า
ท่านใช้ทั้ง เกษตรอินทรีย์และก็นวัตกรรมใหม่ซึ่งเป็นหนทางปลดหนี้ที่เกษตรกรสามารถนำไปปรับ
หนึ่งชั่วโมงเต็มเพิ่นก็สิมาสัมภาษณ์เว้าเรื่องเล่าวอีสานบ้านเฮามองนี้ก็มาแล้ว
ใช้ได้ในทุกวันนี้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะในเรื่องของศิลปินนั้นศิลปินหมอลำท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
เก็บภาพไปเบิด มีหอดหมอลำไปฟังพร้อมกันบ่พอ
ท่านอยากจะให้เป็น
เมื่อนั้นเนาะถ่ายทำกันไปเดี๋ยวมื้ออื่นจะเปิดให้เบิ่งใหม่
อุบลราชธานีเมืองหลวงแห่งหมอลำ
นะครับ อีกหนึ่งรายการและก็
ซอฟต์พาวเวอร์สู่เวทีโลก
รายการที่
ซึ่งวันนี้จะได้มีการเสวนาหมอลำทั้งยี่สิบห้าอำเภอ
พาไปท่องเที่ยวบ่แม่นแต่เบิ่งบ้านเฮาอย่างเดียวไปหลายหม่องหลายบอนก็คือรายการ
ค่ะ นอกจากนี้แล้วการเกษตรเราจะเสวนาโสเลกันในสองเรื่อง
รอบภูมิภาค นะครับเพิ่นเอานโยบายนะครับมาส่งเสริมมาผลักดันจังใดก็ลงไปถ่ายทำมารายการรอบภูมิภาคนะครับเป็นช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองครึ่ง
ประเด็นแรกก็คือเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง อันนี้นำโดยดรสมชายฐานเจริญค่ะ แล้วก็ประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือ เกษตรกรรมการเกษตร
นะครับ รอบภูมิภาคอีกหนึ่งรายการบ่แม่นรายการ
นวัตกรรมใหม่ ปลอดภัยต่อชีวิต
ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเดียวเอาวัยรุ่นก็มีคือกันพ่อ
เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
รายการวัยรุ่นก็มีรายการท่องเที่ยวกับเมืองไทยนี้ดี
เป็นหนทางปลดหนี้อันนี้สำคัญมาก นะคะอันนี้ก็จะได้เริ่มเสวนากันเดี๋ยวสักครู่นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ไปเบิงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆแต่ละหม่องว่ามีหม่องใดแน่ หม่องพิเศษพาไปเบิงรวมไปถึง
ผู้ร่วมงานทั้งหมดทั้งสื่อมวลชน แล้วก็
หม่องใดมีเรื่องแปลกๆหม่องใดมีแปลกๆ
องค์กร ราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นสภาวัฒนธรรม และที่สำคัญนะคะเราจะมี
ที่เพิ่นไปเบิ่งก็คือ
อาหารมีเครื่องดื่มของว่างนะคะไม่ว่าจากชมรมนิด้าอุบลราชธานี
กระเดือน รายการร้อยแปดพันเก้า
ชมรมคลาสสิกคาเป็นข้าวจี่
กับภาพไปเบิง ไปลอยน้ำอยู่แม่น้ำโขง
นะคะ แล้วก็จะมีมีไข่ผำด้วยทุกคนจะรับไข่ผำ
ผมกับไปลอยมาแล้ว ลอยน้ำบ่เป็นเพิ่นก็ให้ครู่ผัดปูไปลงไป
แล้วทางบริษัทเอโฟร์เอสซึ่งผู้ผลิตนวัตกรรมใหม่จะมีของมอบให้กับผู้มาร่วมงานจำนวนสองร้อยชุด
กับไปลอยคือกัน อันนี้กับเบิ่งได้คือกันครับร้อยแปดพันเก้านะครับออกอากาศในช่วงเช้าครับ
นะคะสิ่งดีๆมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะณศูนย์เรียนรู้
ยังมีอีก
ภูมิปัญญาไทยวิทยาหมอลำเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง
นะครับรายการอีสานบ้านเฮา ไปจับปลา
ขอบพระคุณมากค่ะ